คนเราค่ะมักคิดถึงอยู่สองอย่าง คิดถึงวันวานกับคิดถึงวันข้างหน้า ย้ำคิดย้ำทำอยู่กับเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว ถ้ารู้แบบนี้นะวันนั้นไม่ทำแบบนั้นหรอก วันนั้นไม่พูดแบบนั้นหรอก ถ้าย้อนกลับไปได้จะทำแบบนั้นแบบนี้ จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้มันดี หรือบางคนก็เอาแต่คิดถึงวันข้างหน้า กังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง มันจะเป็นยังไงนะ มันจะเป็นแบบไหนนะ มันจะดีไหมนะ เราจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะ จนบางครั้งค่ะก็ลืมคิดถึงวันนี้ วันนี้ที่เป็นผลจากการกระทำที่ผ่านมา วันนี้ที่เป็นระหว่างทางของวันข้างหน้า วันวานที่ผ่านมาค่ะ มันจะดีหรือร้าย มันก็ผ่านไปแล้ว วันข้างหน้าจะดีหรือร้ายก็ไม่มีใครรู้ รู้แค่ว่าเรามีวันนี้ รู้แค่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ รู้แค่ว่าตอนนี้เป็นยังไง และรู้ไว้เลยค่ะว่ามีเพียงตัวเราเท่านั้นที่จะผลักดันตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ คนที่มีความสุขนะคะ อาจจะไม่ใช่คนที่ไม่เคยมีอดีตที่ไม่น่าจดจำ อาจจะไม่ใช่คนที่มีอนาคตอันยาวไกล แต่คนที่มีความสุขได้ คือคนที่รู้จักคุณค่าของวันนี้ หาความสุขเล็กๆในแต่ละวันเจอ แล้วก็เต็มที่กับมันแบบไม่มีเงื่อนไข ลูกเกดขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้นะคะ